เด็กคนนี้เตะแจกันของยายแตกจากนั้นก็ฉี่รดรองเท้ายายก่อนโยนทิ้งทำให้ยายต้องเดินเท้าเปล่าขึ้นเขาตักน้ำเขาตียายเพราะเกมแบตหมดแล้วขอให้ซื้อแบตให้แต่เมื่อยายบอกไม่มีเงินเขาก็แอบไปหาเงินเก็บของยายทว่าเขาไม่เจออะไรเลยจึงแอบถอดปิ่นปักผมเงินของยายหวังจะเอาไปขายแต่ในเมืองก็ไม่มีแบตแบบที่ต้องการอีกตอนกลับมาเขากลัวว่ายายจะด่าแต่เธอกลับเดินเงียบๆแล้วเห็นว่าเธอใช้ช้อนเหล็กแทนปิ่นเงินจู่ๆวันหนึ่งเขาอยากกินไก่ทอดอีกยายเห็นภาพในใบปลิวก็เข้าใจแล้วเดินฝ่าฝนลงเขาไปพอกลับมาก็หิ้วไก่ต้มเข้าครัวทั้งเปียกปอนทว่าเมื่ออาหารเสร็จกลับมีเพียงชามซุปไก่เขาผิดหวังจึงปัดชามตกพื้นยายค่อยๆเก็บเศษอาหารเข้าปากโดยไม่พูดอะไรคืนนั้นเขาตื่นมากลางดึกแล้วลองชิมเนื้อไก่ที่อร่อยที่สุดในชีวิตเขาทว่ายายกลับล้มป่วยกระทันหันเขาคืนปิ่นเงินให้เธอด้วยน้ำตาแล้วเพิ่งเข้าใจว่ายายคือคนที่รักฉันที่สุดไม่นานแม่ส่งจดหมายมารับกลับเมืองฉันสอนยายเขียนจดหมายบอกว่าถ้าป่วยเขาจะกลับมาทันทีรุ่งเช้าเมื่อรถมาถึงยายเคาะกระจกด้วยตาแดงช้ำฉันรีบวิ่งไปท้ายรถแล้วบอกขอโทษ